นักวิชาการโพสต์ถึงลิซ่า ร่ายยาวปมการเมือง เว้นเธอไว้สักคนเถอะครับ นาทีนี้ต้องยกความฮอตและความร้อนแรงให้กับไอดอลสาวชาวไทยสุดฮอต ลลิษา มโนบาล หรือลิซ่า แบล็คพิงค์ ที่มาปลุกกระแสความปังให้วงการเพลงได้ลุกเป็นไฟอีกครั้ง กับซิงเกิลล่าสุดลลิสาสร้างความภูมิใจได้เป็นอย่างมาก และสำหรับตอนนี้ลิซ่าได้ทุบสถิติของนักร้องดังระดับโลก เทเลอร์ สวิฟต์ ขึ้นแท่นเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวที่มียอดวิว 10 ล้าน เร็วที่สุดบน YouTube โดยใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ล่าสุดใน Facebook ของนายภัทร เหมสุข นักวิชาการอิสระ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า เว้นไว้ลิซ่าไว้สักคนได้ไหมครับ เธอไม่เกี่ยวกับการเมือง หรือกลุ่มความเชื่อทางขั้วการเมืองอะไรทั้งสิ้น ผมคิดว่าเธอปลอดการเมืองไม่ต่างกับหลายๆคน เธอจะรักและเคารพและโชว์ล็อกเก็ตในหลวงที่ซื้อมาก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเธอ ผมเองและหลายๆคนที่เป็นนักเดินทางไปทั่วโลกก็ทำเช่นนั้น ผมเคยซื้อธนบัตรไทยและของที่ระลึกที่มีรูปภาพในหลวงจากร้านค้าทั่วโลก แล้วพาท่านกลับมาบ้านตั้งแต่ยังเป็นวัยหนุ่มหิ้วเป้ไปต่างเที่ยวบ้านต่างแดน ทุกวันนี้ผมเองก็ทำแบบนั้น เจอที่ไหนในร้านค้าทุกมุมโลกก็จำเป็นต้องซื้อแล้ว พาท่านกลับบ้าน ถือว่าเป็นภารกิจส่วนตัวเล็กๆในการเดินทางของผม เรื่องการแต่งตัวหรือใส่ชฎาก็เช่นกัน ผมรู้ว่าชฎาเป็นของสูง แต่ต้องทำความเข้าใจว่าของสูงคืออะไรก่อน น้ำก่อนเข้าพิธีทำเป็นน้ำพระพุทธมนต์ก็คือน้ำธรรมดา เอามาล้างก้นก็ยังได้ แต่เมื่อนำเอาน้ำนั้นเข้าพิธีแล้ว ถือว่าเป็นของสูง ไม่ควรเอาน้ำนั้นมาใช้สารพัดประโยชน์เหมือนเดิม ชฎาก็เช่นกัน เมื่อใช้งานเป็นเครื่องยศ หรือเครื่องราชกกุธภัณฑ์ ถือเป็นของสูง แม้จะเป็นชฎาของชาวบ้านทั่วไปที่เป็นครูในการละคร หรือชฎาตัวพระตัวนางของโขน แม้แต่ชฎาของโนรา ศิลปะพื้นบ้านก็ถือเป็นของสูง ก่อนหยิบจับจะถูกสั่งสอนกันว่าให้ยกมือไหว้ครูโขน ครูละครก่อน แต่ไม่ใช่ทำแบบนั้นกับชฎาสำเพ็ง ที่ไม่ถือว่าเป็นของสูง เอามาใส่เดิน เล่น ใส่เดินถ่าย ไม่มีใครเขาว่าอะไร คนที่เคยดูละครลิงก็เคยเห็นลิงใส่ชฎา ดูขำๆ เพราะไม่ถือว่าชฎาที่ลิงใส่เป็นของสูง ส่วนเรื่องดราม่าต่อว่าเป็นชฎาหรือรัดเกล้าหรือพระเกี้ยวหรืออะไรบลาบลาบลา ผมมองว่าสิ่งที่ลิซ่าใส่ไม่เข้าข่ายอะไรสักอย่าง เพราะทุกอย่างจะมีฟอร์แมตของตัวเองให้เรียกและแยกแยะว่าคืออะไร ผมคงไม่อธิบายเรื่องความแตกต่างในเรื่องนี้ เพราะจะต้องเขียนอธิบายความแตกต่างยาวมาก แต่ถ้าเราเรียกสิ่งนี้ว่า ศิราภรณ์ คือเครื่องประดับ ศีรษะอาภรณ์ ก็จะจบเรื่องดราม่าอันนี้ไป อยู่เมืองดัดจริต ชีวิตต้องป๊อป ผมยังใช้ชีวิตอยู่ในป๊อปปูล่า คัลเจอร์ เสพงานป๊อปทุกด้านทุกรูปแบบที่ถูกใจและถูกจริต และผมไม่ได้รักลิซ่าเพียงคนเดียวหรอกครับ ผมยังรักจีซู เจนนี่ โรเซ่ด้วย รักทั้งหมดทุกคนนั่นแหละครับ